มารในจิต คุณแค่เปลี่ยนสันดานทางความคิดและความรู้สึก เราก็จะรอดพ้นจากมาร แต่มารในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงมารที่มีชีวิตตัวตนและมีวิชามาดูกันว่าจะรอดอย่างไร มารที่จะกล่าวถึงในวิดีโอนี้ หมายถึงคนที่มีชีวิตที่มีวิชา และขวางทางคนอื่นในการฝึกฝนการพัฒนาภายในการฝึกสมาธิ หากคุณเป็นนักบวช คุณเป็นแม่ชี คุณถือศีลอยู่ในสถานปฏิบัติ คุณอาจจะไม่โดนรบกวนเท่ากับคนที่ทำงาน แต่ต้องฝึกภายในแบบจริงจัง แบบแบบเบาเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่หลายคนมาปรึกษาเลย มีหลายคนเจอและเจอกันหลายรูปแบบมาก ทั้ง นักปฏิบัติด้วยกัน มีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน สอง คนที่อยากได้ลูกศิษย์อยากได้สาวกเก่งๆ แต่คุณซึ่งเป็นคนเก่งและคุณไม่ได้ชอบแบบนั้น แต่เขาเป็นมารขวางทางคุณอยู่ คุณอาจจะเคยอยู่ร่วมในสถานที่เดียวกับเขานะ มีนักปฏิบัติผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาเปานะคะ แต่ว่าได้รู้แล้วว่าไม่ใช่ก็เลยถอย ทีนี้พอตอนที่ถอยเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเขาก็หาเรื่องเรานะ ลองวิชาใช้ใสใช้สารพัดอย่างนะคะ แล้วก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่โดนการรังควานข้ามประเทศนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ซึ่งมีการแจ้งหน่วยงานความคุ้มครองอะไรด้วยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ น้องคนนี้ที่โดนเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบการใช้ธุรกิจในทางก่อกวนในทางก่อกวนรบกวนคลื่นสมองนะ ซึ่งมีอยู่หลายประเภท ปัจจุบันนี้มีทั้งการใช้พลังจิตไปในทางที่ผิดจริงอย่างจริงในอย่างทางต่ำนะของคนมีวิชาของคนที่ฝึกอะไรเรื่องไม่ดี แล้วก็มีทั้งที่เป็นอุปกรณ์เพื่อที่รบกวนคลื่นสมองให้เรานั้นรู้สึกแย่และไม่สามารถจะเจริญก้าวหน้านะ หลายคนมาปรึกษาเปาไม่ว่าจะเป็นอาการหูแว่วอาการที่เห็นอะไรแปลกๆอ่าคนมีวิชาเนี่ยมีความสามารถในการใช้สิ่งที่ตายไปแล้วหรือผีมารบกวนคุณได้นี่มีจริงได้เป็นเรื่องจริงและเปาเองก็เคยเจอนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้แล้วมัวแต่ว่าคนอื่นว่าคุณเพ้อเจ้อหรือเปล่าคุณคิดไปเองหรือเปล่าคุณงี่เง่าหรือเปล่าคุณระวังนะคะ เพราะคนที่เขาผ่านและเจออะไรแบบนี้หรือแม้แต่คนที่กำลังเป็นบ้าและใกล้จะตายถ้าเขาผ่านได้เมื่อไหร่แล้วก็เปาก็คือหนึ่งในนั้นเขาจะเจ๋งกว่าที่คุณคิดหลายเท่าเขาจะเจ๋งกว่าที่คุณคิดหลายเท่าเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังกันว่า คนที่ต้องเจออะไรแบบนี้แต่เราอยากจะทำงานเราอยากจะมีชีวิตมีความสุขครบทุกด้านแบบในทั้งทางโลกและทางธรรมเราจะผ่านมารเหล่านี้ไปได้อย่างไรเราจะผ่านกลุ่มที่รบกวนเหล่านี้ไปได้อย่างไรนะคะ ยิ่งกว่ามิจฉาชีพทางโลก ก่อนอื่นต้องเตือนทุกๆคนก่อนที่กำลังจะส่งข้อความมาหาเปาอย่าได้เหมือนคนอื่นที่ส่งมาก่อนหน้านี้ว่าพี่ขาน้องขา ผมกำลังเป็นบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณอย่าเพิ่งโทษ อย่าเพิ่งด่าว่า อย่าเพิ่งโกรธเกลียดตัวเองใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เพราะมันจะทำให้จิตของคุณนั้นตก ทำให้คุณนั้นซึมเศร้า การหวาดกลัวก็จะทำให้คุณพ่ายแพ้ต่อเหล่ามารทั้งหมดนะคะ และห้ามกังวลใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ให้อภัยตัวเอง กว่าคุณจะรอดมาถึงทุกวันนี้ และมาเจอวิดีโออันนี้ คุณไม่ใช่บังเอิญ เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังจะรอดและเก่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องไม่คิดไม่ดีกับตัวเองนั่นเองนะคะหนึ่งคือหยุดคิดไม่ดีก่อนนะคะ นี่คือปัญหาของคนที่มาปรึกษาต่างๆ ที่พอจะยกให้ฟังและมาดูทางออกกันทีหลังในวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งจะอธิบายให้ฟังอย่างรวดเร็วชัดเจน ถูกต้อง เพราะว่าทำได้จริงและเราก็กำลังทำอยู่และมันทำได้จริงได้ผลจริงแน่นอนค่ะ สองก็มีอีกหลายคนที่มาปรึกษานะคะอ่าอย่างเช่นเคสพี่คนหนึ่งที่ คุณเจอเพื่อนที่ร่วมปฏิบัติมาด้วยกันเนี่ยอิจฉาคุณแล้วก็ใช้ความสามารถทางพลังจิตรังแกคุณนะคะ แต่ตอนที่พี่มาฝึกปรึกษาเปาเนี่ยเขาก็จะอารมณ์เต็มที่เลย <laughs> ทั้งโกรธทั้งโมโห ทั้งแค้นใจทั้งน้อยใจเสียใจสารพัดอย่างเลย คุณกำลังปล่อยให้อารมณ์เสียๆลบๆของคุณเนี่ยมันมันเหนือเหตุผลมันเหนือวิธีการทั้งหมด คุณ ต้องลดมันลงก่อน ต้องให้มันเย็นลงก่อน จะต้องไม่ใช้อารมณ์นะคะ เพราะเมื่ออารมณ์เราขุ่นมัวเมื่อไหร่ทำให้จิตใจเรามัวเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะดึงแบบอะไรที่แย่ๆที่ไม่ดีเข้ามานะ คุณไม่สามารถจะหยุดมารที่มารังแกคุณ แล้วเวลาคุณมีอารมณ์แบบนี้นะ เรามารโคตรชอบเลย เราเนี่ยถูกมารที่แบบมีวิชานะคอยทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสียตลอดเวลา เพราะว่าเขาจะควบคุมเราได้ง่ายนั่นเอง สาม ถ้าคุณเคยเชื่อผิดคนหรือเชื่อคนผิดอ่า คุณกำลังเดือดร้อนอะไรบางอย่าง แล้วคุณไปเผลอรับอะไรบางอย่าง มี ป้าอยู่คนหนึ่งมาปรึกษานะคะ ทางภาคใต้เคยรับของบางอย่างมาเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากความ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผล เพราะว่าคุณเคยไม่สบายแล้วอาศัยวิชา วิชานั้นเป็นของต่ำหรือใดๆก็ตามที่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องในการฝึกปฏิบัติภายในที่แท้จริง ให้คุณนั้นคืนของเหล่านั้นไป ขอขมาเขาซะ ขอโทษเขาซะ ไปพูดตรงๆได้ยิ่งดี แต่ถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตั้งจิตอธิษฐานถึงพระพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่คุณเคารพนับถือและศรัทธา ขอขมาข้าพเจ้าไม่รับสิ่งนี้ แล้วปฏิบัติให้ถูกต้อง คุณจำเป็นต้องหยุดการติดต่อทุกทางนะคะ หยุดอยู่ห่างๆอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งสิ้น เพราะทันทีที่คุณกลัวคุณกังวล คุณจะโดนเขาควบคุมนะคะ หยุดแม้แต่การนึกถึงทุกทางเลยนะคะอ่าแต่ถ้าบางคนที่แบบได้เผลอ ติดต่อได้เผลอโต้ตอบทางโทรจิต หรือทางพลังจิตอะไรใดๆก็ตามเดี๋ยวมาฟังกันว่าจะแก้ยังไง พระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะคะ อย่าเปิดโอกาสแก่มารนะคะ มารมีหลายประเภท เราอย่าไปเปิดโอกาสแก่มารให้มันเข้ามาในจิตใจในชีวิตของเรานะคะ ศาสนาคริสต์ก็มีสอน อย่าให้โอกาสแก่ซาตานนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเปิดโอกาส ไม่ควรที่จะให้โอกาสสิ่งเหล่านี้ให้เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลบๆคนไม่ดี มารที่ขวางทางชีวิตอย่าไปดึงเขาเข้ามาให้อยู่ในชีวิตเราให้เราปล่อยเข้าไปอย่างง่ายๆแต่ถ้าคุณกำลังเป็นคนที่ได้เปิดโอกาสให้มันได้ต่อสู้ได้รบกวนไปแล้วได้มีการด่าทางธุรกิจไปแล้วได้มีการใช้พลังจิตพลังจิตต่อสู้กันไปเรียบร้อยแล้วเราจะทำอย่างไรให้เรานั้นอยู่เหนือเหล่ามารเหล่านั้นนะคะเราจะทำอย่างไรให้เรานั้นมีชีวิตในการทำงานที่เจริญรุ่งเรืองโดยที่มันทำอะไรไม่ได้ไม่สำเร็จ หลายคนอาจจะได้รับคำแนะนำให้ไปปฏิบัตินะอย่างเปาเนี่ยเคยมีคนแนะนำให้โกนหัวบวชชีแล้วจะรอดพ้นจากเหล่ามาร <laughs> ตัวปลีสัมภเวสีทั้งหลายเหล่านั้นนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราผู้ซึ่งไม่เคยคิดที่จะโกนหัวแบบนั้นไม่เคยคิดจะไปบวชแบบนั้นและเราอยากทำงานแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราเราเราเชื่ออย่างไรได้อย่างนั้นอยู่แล้วใช่ค่ะช่วยได้เพราะว่ามารบางประเภทจะไม่ยุ่งกับคนมีศีลและคนปฏิบัติบวชเป็นแม่ชีอะไรเหล่านี้แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะเคยมีแม่ชี <laughs> มาปรึกษาเปามาแล้วนะคะว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนจากคนที่มีวิชา รังควาน ไม่พอใจอะไรต่างๆทำร้ายเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้ามารถ้าคุณกำลังเป็นมารคนนั้นแล้วฟังอยู่คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าเปาจะไปยุ่งทางของคุณเปาไม่ยุ่งค่ะเปาแค่ต้องการจะช่วยเหลือคนที่เขาต้องการจะมีชีวิตในทางของเขาเองและเป็นไปในทางที่ดีและถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์และสังคมให้พวกเราอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้มารมันรู้ตัวไปแล้วว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้มีชีวิตอยู่จริงและยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายตามฝีมือน้ำมือของคุณที่เคยทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้เกือบตายลง ถ้าผู้หญิงคนนี้ได้เกิดการต่อโต้คุณไปแล้วจำไว้นะคะหากคุณกำลังเป็นคนที่เจอมารเจอมนุษย์เจอคนที่มีวิชาเก่งกาจมากความสามารถเก่งในเรื่องพลังจิตในทางต่ำเก่งในเรื่องธุรกิจในด้านผิดๆกำลังทำร้ายและก่อกวนขวางทางคุณความเจริญของคุณขอให้คุณจำไว้ว่ามารเหล่านั้นเป็นแค่สิ่งที่ทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น เพียงแค่คุณนั้นรู้จักคิดดีเป็นและเห็นโอกาสตรงนั้นคุณจะรู้ว่า คุณจะต้องมาเป็นแค่บททดสอบให้คุณนั้นเจอปัญญาที่จะเอาตัวรอดในปัญหานั้นและคุณจะเก่งขึ้นเจ๋งขึ้นคุณจะเหนือเหล่ามารอีกอย่างหนึ่งถ้าหากคุณ สงบนิ่ง ไม่ได้นะสงบนิ่งชนะทุกสิ่งแต่ถ้าในบางเวลาที่เราต้องทำงานวุ่นวายแล้วคุณเกิดเกิดหลุดขึ้นมาว่าคุณไม่สามารถจะสงบนิ่งมีสติอย่างมีจิตใจที่เข้มแข็งอยู่นิ่งๆได้ขอให้คุณจงจำไว้อีกอย่างหนึ่งว่า คุณอย่ากลัวมันเด็ดขาด คุณอย่าปล่อยให้จิตของคุณอ่อนแอกว่ามารเหล่านั้นคุณจะต้องเหนือเหล่ามารเหล่านั้นทั้งหมด ผู้หญิงหลายคนเวลาฝึกปฏิบัติเนี่ยจะโดนมารที่มีวิชาเก่งในเรื่องพลังจิตไม่ว่าจะเป็นการส่งภาพที่ไม่ดีเข้ามาในหัวคุณหรือหรือคนที่เก่งโทรจิตหรือพลังจิตในทางต่ำที่สามารถส่งกระแสจิตรบกวนคุณอย่างที่บอกเคยบอกไม่ใช่หมายความว่าคนที่พลังจิตเก่งขึ้นสมาธิดีขึ้นแล้วจะเป็นคนดีทุกคนนะคะหรือแม้แต่ตำแหน่งต่างๆไม่ได้ประกันได้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนจิตใจดีและไม่ทำร้ายคุณนะคะเรารับปรึกษาคนมาเป็นแบบนับพันคนนะคะเจอเป็นร้อยคนที่ต้องประสบปัญหาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น พอนี่คือคำแนะนำที่จากประสบการณ์จริงสำหรับคนที่ฝึกสมาธินะคะในระดับที่สูงขึ้นและมีการ พัฒนาภายในนะคะ เราอาจจะต้องเจอมารในจิตใจของเราที่เราเคยสร้างและเราต้องผ่านมันไปให้ได้อันนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ยากแต่ถ้าเราเจอมารจากข้างนอกหรือมารจากข้างนอกที่มีความสามารถในการรบกวนภายในอ่ะ มารจากข้างนอกที่มารบกวนภายในของเรานะคะซึ่งไม่ได้เกิดจากตัวเรานั้นก็มีได้สองแบบนั่นก็คือเป็นคนเหมือนเราแต่มีวิชามีอำนาจมีไสยศาสตร์มี มีการใช้พูดผีหรือสิ่งที่คุณมองไม่เห็นในในในยุคที่แบบ เอ ไอ สุดเจ๋งขนาดนี้ก็ยังมีคนที่มีวิชาที่สามารถถอดจิตถอดวิญญาณได้นะคะ ทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ในมิติอื่นที่แบบเมื่อเมื่อเวลาเราฝึกถึงระดับหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะรู้เห็นต่างมิตินะคะบางคนที่มาปรึกษาเปาเนี่ยไปเจอมารในอีกมิติหนึ่งนะคะจริงๆมารขวางทางมีหลายรูปแบบมากนะคะมีตั้งแต่ต่ำจนถึงแบบระดับเทพระดับเทวดาอะไรเงี้ยที่เป็นแบบว่ามีบุญเยอะนะแต่ก็มีความเป็นจิตเป็นมารสูงมากนะคะก็มีหลายระดับมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ปอจิตตกอย่างหนักเนี่ยปอก็เจอมารที่เป็นแบบชั้นต่ำเลยผีเปรตสัมภเวสีผีข้างทางอสุรกายที่แบบว่าอยากให้เรานั้นบวชโกนหัวเพื่อจะอยู่ตรวจน้ำให้ให้เขาทั้งวันทั้งคืนนะคะมีความเห็นแก่ตัวและความโลภขนาดนั้นเลยนะคะซึ่งรับบุญไม่เป็นด้วยซ้ำนะคะแต่วิธีทางที่จะแก้ออกจากสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือเราจะต้องเป็นคนที่หนึ่งเลยมีจิตใจที่เข้มแข็งและไม่กลัวอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะเมื่อเราสร้างจิตของเราให้แกร่งปกป้องตัวเราได้จิตเนี่ยเป็นมวลพลังงานนะคะแล้วเราจะต้องเป็นคนที่มีความเมตตากว้างไกลดวงจิตของเราจะใหญ่และมันจะเข้มแข็งถ้าคนที่มองเห็นนะคุณจะรู้ว่ามันเป็นวงกลมอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันลักษณะเป็นมวลกลมๆและปกป้องเราได้จริงนะคะนั่นคือเรื่องจริงและคุณต้องทำมันให้ได้ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะมันต้องใช้เวลานะคะเราต้องอดทนอย่ามัวแต่พร่ำบ่นนะคะทุกคำที่แนะนำในวิดีโอนี้เป็นความจริงมาจากประสบการณ์จริงนะคะปอช่วยเหลือมาหลายคนแล้วและได้ผลจริงนะคะอ่านะสำหรับคนที่อยากจะอยู่ในทางโลกแต่อยากฝึกปฏิบัติภายในเพื่อให้รอดพ้นจากเหล่ามารวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ จิตของเราเนี่ยมหัศจรรย์มากนะคะจิตของมนุษย์มันเกินคาดมากๆในหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำได้จริงๆแล้วเก่งกว่า เอ ไอ ด้วยซ้ำนะเก่งกับเรามิจฉาชีพทั้งหมดนะ หากคุณฝึกให้มันไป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 ในทางที่แย่ๆในทางที่เลวร้ายหนักๆมันก็จะเก่งกาจในทางนั้นเหมือนกันนะ <laughs> เปาเคยแบบว่านอนสมาธินะเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเองเพราะว่าเปาโพสต์เป็นบทความลง เฟซบุ๊ก ด้วยเปานอนสมาธิพุทโธพุทโธนะก่อนหน้านั้นเปาก็เคยเจอแบบเข้ามาแทรกกระแสจิตว่ารัก รักตืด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 ชื่อเขาอะค่ะคือประมาณให้เราหลงรักเขาให้เรากลับไปหาเขาให้เรากลับไปเป็นบริวารรับใช้เขาอะไรเงี้ยแต่ปอก็พุทโธพุทโธตั้งมั่นเราเห็นแต่ภาพพุทธพระพุทธเจ้านะคะเรานึกแต่ภาพพระพุทธเจ้าและอรหันต์ที่เราศรัทธาที่เรานับถือเท่านั้นแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆให้คุณเปิดตาลุกขึ้นทำอย่างอื่นก่อนแล้วทำต่อนะคะมาเหล่านี้บางครั้งมันมีชีวิตอยู่จริงมันก็เก่งกาจขึ้นเหมือนกันนะคะและมันอาจจะเป็นเทพ เลยก็ได้ ถ้าหากเราเก่งขึ้นระดับเทพแล้ว เขาก็เป็นเทพได้เหมือนกัน แต่เป็นเทพฝ่ายดำ เป็นเทพฝ่ายอธรรม ไม่กี่เดือนก่อนเหมือนกัน เปานอนสมาธิเวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสองนะคะ เรากำลังหลับ และเปาได้สอนไปแล้ว นั่นคือการจับหลับค่ะ ภาษาโบราณคือจับหลับ การนอนสมาธิเพื่อฝึกมหาสติ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ตัวตลอดเวลา หลายคนมาดูเฟซเพจเปาแล้วก็สงสัยว่าเราต้องฝึกขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าคุณเป็นคนที่เจอเหล่ามารอย่างเปาหรือหลายใครหลายคนที่มาปรึกษาเปาหรือเคยคอมเมนต์บอกว่าเจอเหมือนกันแล้วมันทรมานยังไง โคตรทรมานเลย แต่เรายังต้องฝึกต่อไปนะคะ ได้โปรดเข้าใจว่าเราจำเป็นอย่างมากที่จะต้องฝึกนะคะ และมันก็ได้ผลซะด้วยประมาณตีหนึ่งตีสองนะ เปารู้สึกได้ว่าเหมือนมีมวลมวลจิตของมนุษย์ที่มีวิชาในทางต่ำสกปรกไต่จากปลายเท้าขึ้นมานะคะ แต่เรารู้สึกตรงจังหวะที่ถึงหน้าแข้งนะคะ แล้วปอก็รู้ว่าเขาคือใครปอก็นึกภาพครูบาอาจารย์ของเขาเลยนะคะ โลงศพของโลงศพของครูบาอาจารย์เขานะคะ ทันใดนั้นเปาเห็นวิญญาณของเขาอยู่ตรงปลายเท้าครูบาอาจารย์ของเขา ซึ่งยังเก็บศพอยู่ในสถานที่ที่เขา ชาวบ้านเรียกว่าเขาปฏิบัตินะ แต่เขาอยู่ในคราบของนักบวช แต่เขาเป็นคนที่ศีลขาดนั่นเองนะคะ ใช้วิชาในทางต่ำ มีความอยากได้เราไปเป็นบริวาร ไปเป็น คนรับใช้ในสถานที่เขา แล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนที่มีบุญนะคะ หญิงไหนเป็นคนที่มีบุญนะคะ แล้วก็ออกมาฝึกปฏิบัติจริงๆจังๆแบบนี้ก็มักจะเจอแบบนี้นะคะ เขาก็จะอยากได้นะคะ เพราะว่าเขามีมารเหล่านี้จะมีความเชื่อว่าถ้าได้เราไปเราสามารถที่จะล้างวิญญาณผีทั้งหลายในสถานที่ของเขาได้นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะรบกวนมากกว่านั้น อาจจะมีวิชาทางประเทศเพื่อนบ้านมารบกวนตรงหว่างขาของเราเพื่อให้เรานั้นปฏิบัติสมาธิและปฏิบัติสวดมนต์ใดๆก็ตามไม่สำเร็จนั่นเอง นั่นคือมารค่ะ ถามว่าแล้วเห็นได้อย่างไรล่ะ นั่นคือตาที่สามค่ะ คนที่ฝึกสมาธิที่สมาธิสูงขึ้น มีสติดีขึ้น ตาที่สามจะเปิดโดยอัตโนมัติ โดยโดยปกติอยู่แล้วนะคะ เราก็รู้ว่าเขาคือใครและตรงไหนเกิดอะไรขึ้น เราเห็นวิญญาณของเขาไปยืนอยู่ปลายเท้าครูบาอาจารย์เขา และโดนไฟนรกเผาวิญญาณของเขา และได้ยินเสียงของเขาว่า กูกำลังโดนทำโทษนะคะ ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็ใช้วิธีอื่นนะคะ โดยการแบบว่า แทรกกระแสจิตส่งความคิดไม่ดีมา แต่ไม่มีวิธีการแบบนั้นอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็ได้ผลนะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลที่เราเคยทำก่อนหน้านี้นะคะ แต่สิ่งที่มาทดสอบในวันนั้นกับเป็นคนที่เคยฝึกจิตให้เรานะคะ แล้วก่อนที่ท่านได้เสียชีวิตลงเนี่ย ท่านก็มาทดสอบเราโดยการกดหัวเรานะคะ เป็นเหมือนมารเลยนะคะ แต่ทีนี้วันนั้นเรานึกภาพพระพุทธเจ้าแบบนึกชัดเจนมากๆ แล้วเขาก็ปล่อย อ่า วิธีนี้ก็ได้ผล นักฝึกปฏิบัติภายในจิตใจพัฒนาภายในทั้งหลายนะคะ ปอแนะนำให้ฝึกอีกอย่างนั้นก็คือพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่เราจะเดินเจริญทุกๆด้าน ในชีวิตนะคะ และทีนี้เนี่ยการที่เราฝึก ทั้งพัฒนาตัวเองและพัฒนาภายใน มันก็จะมี การยกระดับจิตใจเกิดขึ้น และเมื่อเรายกระดับจิตใจเกิดขึ้น ความคิดเรากว้างไกลขึ้น เราคิดเพื่อผู้คนมากขึ้น เพื่อธรรมชาติ เพื่อสัตว์โลกทั้งหมดมากขึ้น เราจะมีดวงจิตที่ใหญ่ขึ้น และเราจะมีวิญญาณภายในที่ใหญ่ขึ้น คล้ายๆกับดรจิวที่เราเคยแชร์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ลักษณะกายภายในของเราจะใหญ่ขึ้นนั่นเอง และถ้าคุณเข้าถึงจุดนี้ คุณรู้สึกว่าคุณตัวใหญ่ขึ้น อ่า ไม่ใช่เป็นการยกย่องตนเอง หรือแบบเป็นการแบบให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นไป แต่ถ้าคุณฝึกแล้วคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเป็นอย่างนั้น ให้คุณนั้นมองมารเป็นเพียงแค่เศษฝุ่นเศษอากาศ ควันพิษ อย่าไปให้ความสำคัญให้มันใหญ่กว่าคุณเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่น อ่า เปาเจอมารที่มีวิชาที่ชอบที่บ้าตัณหาบ้ากาม เป็นพวกอวิชชาตัณหาอวิชชาอุปาทานแบบเต็มหัวไปหมด <laughs> ศีลขาดไม่มีจะข้ออะไรเงี้ยนะ ชอบรบกวนเวลาที่เราเข้าห้องน้ำห้องส้วมอ่าส่งคลื่นความคิดแบบอุบาทอัปรีสุดๆไปเลยนะ จะให้ทำอย่างไรนะคะ วิธีการที่เปาใช้และได้ผลจริงๆนั่นก็คือ เปาเห็นเขาเป็นเพียงแค่มดในห้องส้วมตัวหนึ่งที่รอวันเราชำระล้างร่างกายนะคะ เอาสิ่งไม่สะอาดออกไปจากร่างกายนะคะ เวลาเราอาบน้ำเปาก็จะเปิดเพลงเต้นรำสนุกสนาน นั่นคือเราต้องรักษาความเบิกบานภายในจิตใจ enjoy มีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่ตกต่ำเหล่านั้น สิ่งที่ขวางทางเหล่านั้นนะคะ และไม่ต้องไปพูดไปมากมาย เดี๋ยวคนอื่นที่ไม่เข้าใจอาจจะว่าเราบ้าได้ มาคุยกับเปาค่ะ เปาจะบอก ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเปาคนนี้นะคะ หากใครมาฟังเพจหลายๆคนหลายๆครั้ง แล้วเปาได้รับคลื่นได้ได้ยินว่าเออมาฟังเพจนี้มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ บางคนก็ตกใจ อุ๊ยอะไรน้องเปาอะไรเงี้ย อาจจะได้ยินเสียงอุบาทอัปรีมันเปรตสวีสีอะไรก็ตามแต่นะคะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวเปาก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณก่อนและก็อย่าไปสนใจสิ่งเหล่านั้นนะคะ ขอให้ตั้งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่เปาให้เป็นความรู้ตรงนี้นะคะ และก็ทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เปาจะชื่นใจมากๆ ถ้ามาคอมเมนต์แล้วบอกว่าชีวิตดีขึ้นอย่างไรนะคะ เอาล่ะทีนี้ในช่วงสุดท้ายเรามาพบกับวิธีการสรุปวิธีการที่จะให้รอดพ้นจากเหล่ามาร คนที่มีวิชาที่อาศัยสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะเออเบามองเห็นเนี่ยพี่มองไม่เห็นเนี่ยเบารู้นะว่าใครเอาดำๆถอดอะไรมาที่ห้องอะไรเบารู้แต่พี่มองไม่เห็นพี่ต้องทำยังไงมาฟัง ห้าข้อชนะเหล่ามารมาฟังกันว่ามีอะไรบ้างข้อแรกเลยนั่นก็คือ สงบนิ่งชนะทุกสิ่งเป็นความจริงหากคุณสงบนิ่งได้ เบิกบานอยู่ภายในเบาๆอมยิ้มได้นะคะพวกเขากำลังเลือกทางผิดนะคะเขากำลังอยู่ในนรกโวกเวกโวยวายหิวตัณหาหิวกิเลสหิวความอยากมีอยากได้หรือใดๆก็ตามนะคะให้เรานั้นสงบนิ่งเมื่อคุณสงบนิ่ง แล้วคุณรู้สึกอยากจะปกป้องตัวเองยังไง เมื่อคุณมีจิตใจเข้มแข็งสิ่งไม่ดีทั้งหมดทั้งปวงที่เขาส่งมาที่คุณจะกลับไปยังตัวเขา หากเขาส่งมาหาคุณอย่างแรง มันจะดีดกลับไปหาตัวเขาอย่างแรงนะคะ เมื่อเราสงบนิ่ง ให้เขาเราเพียงแค่รู้สึกว่าอยากให้เขาสารภาพความจริงและบาปอะไรบางอย่าง เขาก็จะทำอย่างนั้นทันทีนะคะ เป็นอย่างนี้จริงๆ นี่คือความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นจงสงบนิ่งนะคะ แล้วคุณจะชนะทุกสิ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือให้เรานั้นอดทน แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ่าบางคนอดทนไม่ได้ เพราะขาดการควบคุมอารมณ์ไปดูวิดีโอการควบคุมอารมณ์ระหว่างวันนะคะ วิธีทางหนึ่งที่การจะทำให้ชีวิตและสมาธินั้นดีขึ้น คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่กลัวค่ะจำไว้นะคะ ถ้าคุณกลัวคุณแพ้ จริงๆแล้วเป็นข้อแรกเลย ข้อเดียวและข้อสำคัญมากๆ นั่นก็คือคุณต้องไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะการไม่กลัวนั้นจะทำให้คุณนั้นมีจิตที่เข้มแข็งไม่มีใครทำอะไรคุณได้ แต่ถ้าจิตของคุณอ่อน จิตของคุณตก จิตของคุณเศร้าเมื่อไหร่ เขาเหล่านั้นหรือมารเหล่านั้นจะเข้าควบคุมชีวิตของคุณได้ทันทีนะคะ และคุณจะต้องฝึกสติค่ะ วิธีการที่ฝึกของเปาเนี่ยเปาฝึกนอนสมาธิฝึกให้เป็นคนที่มีมหาสติ เราทุกคนทำได้ หลายคนไม่เชื่อนะคะ ว่าบุคคลธรรมดา คนธรรมดา อุบาสิกาธรรมดาจะทำได้ จะต้องเป็นพระแม่ชีเท่านั้น ไม่จริง เพราะว่าปอทำได้ และปอรู้จักฆราวาสหลายคนที่มีมหาสติ และได้ผลจริง ใครคิดจะปีนบ้านคุณ คุณยังรู้เลยค่ะ มันดีขนาดนั้นเลย และก็สมาธิดี ฝึกสมาธินะคะ ใครสนใจฝึกสมาธิ ไม่มีพิษมีภัย และเป้าหมายหลักของเพจนี้นั่นก็คือฝึกสมาธิเพื่อมีสุขภาพที่ดีขึ้น ฝึกสมาธิเพื่อความปลอดภัยอ่ามีบ้างด้วยนั่นก็คือฝึกสมาธิเพื่อความร่ำรวยเร็วๆนี้วิดีโอหน้าเนี่ยปอจะนำมาสอนการฝึกตาที่สามเพื่อชีวิตที่มั่งคั่งและร่ำรวย เราจะมีสุขภาพดีชีวิตที่ปลอดภัยและมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเราจะต้องเป็นคนที่มีปัญญาดีเพจนี้สอนฝึกปัญญาด้วยนะคะ เพราะเพราะหลายคนสงสัยและก็ถามและก็มีคลื่นเข้ามาอยู่บ่อยๆ ทำไมเราจะต้องฝึกปัญญานะคะ มนุษย์ธรรมดาปัญญาธรรมดาใช้ไม่ได้หรอกหรือ ปัญญานั้นเป็นสิ่งสำคัญมากในการเอาตัวรอด เวลาที่คุณมีสติคุณอาจจะคิดไม่ออกว่าจะหาทางออกยังไง แต่ถ้าคุณมีปัญญาแล้วก็คุณสามารถแก้ปัญหาและการเอาตัวรอดทั้งหมดได้เลยทีเดียว คือสิ่งที่สำคัญมาก คุณสามารถจะเข้าถึงสัจธรรมความจริงของมนุษย์ทั้งหมดทั้งปวงด้วยปัญญาของคุณนั่นเองนะคะ ข้อที่สามจงจำไว้เสมอว่า เมื่อจิตของเราจิตของเราเนี่ยค่ะเป็นพลังงานและเป็นมวลเป็นมวลพลังงานถ้าคุณมองเห็นมันจะมีลักษณะกลมๆและมันเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่เราเคยเห็นจิตของมนุษย์ที่แบบ ไปก่อนแล้วคิดจะวิ่งก็ไปก่อนแล้ว <laughs> วิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ไปก่อนแล้วนะคะลืมนั่นก็คือสิ่งสำคัญที่ว่า จิตสนใจสิ่งไหนพลังจิตหรือพลังงานเนี่ยไปที่นั่นนะถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองเพ่งฝ่ามือแล้วรู้สึกได้ไหม อยู่นิ่งๆอย่างสงบคุณจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างที่แบบอย่างเงี้ย นั่นคือพลังจิตของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าหากคุณให้อำนาจสิ่งไหน เวลาคุณสนใจสิ่งไหน ถ้าคุณสนใจมาร คุณอ่อนแอต่อมัน คุณเปิดโอกาสให้มัน มันก็จะเข้าควบคุมให้คุณอ่าควบคุมคุณ เขาอาจจะดูภายนอกเป็นผู้ที่แบบว่าน่ากราบนะคะ แต่ในจิตใจของเขาอยากให้เขาเนี่ย อยากเขาอยากให้คุณเนี่ยครวญครางชื่อเขาไปหาเขาอยู่รับใช้เขา เขาจะควบคุมคุณได้ ถ้าเขาถ้าคุณขาดข้อนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่ เปิดโอกาสเขา คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ให้พลังงานในสิ่งนั้น ไม่ให้จิตไปสนใจในสิ่งนั้น สายพัฒนาตัวเองมักจะมีประโยคนี้ เมื่อเราสนใจสิ่งไหน พลังงานไหลไปที่นั่น นั่นเป็นความจริงนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะออกจากเหล่ามารเหล่านี้ได้นั่นก็คือให้เรานั้นไปสนใจอย่างอื่นนั่นเอง ไปสนใจสิ่งใหม่ๆ เป็นไปสนใจสิ่งที่ให้พลังชีวิต ไปสนใจสิ่งที่สร้างความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ไปสนใจด้านที่ทำให้สุขภาพดีอ่าใครอกหักและกำลังรู้สึกแย่แล้วมันมีมารมาไปปฏิบัติทำไปปฏิบัติสมาธิแล้วเจอเหล่ามารที่มีวิชาจะทำอย่างไรอ่าหาทางที่ทำให้ตัวเองนั้นดูดีขึ้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ อย่าเอาจิตเอาใจไปสนใจสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันจะเติบโตในชีวิตของคุณนั่นเอง สี่ ฝึกคิดดี ในเพจมีสอนฝึกคิดดีด้วยนะคะ ฝึกคิดดีนั่นดีอย่างไร ฝึกคิดดีนั่นไม่ใช่แค่แบบที่สายพัฒนาตัวเองว่ากันว่า เมื่อเราคิดอย่างไรจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเราเป็นอย่างไรเราจะได้แบบนั้น มันไม่ใช่แค่นั้น แต่การฝึกคิดดีนั้นจะทำให้รอดพ้นจากเหล่ามารได้ด้วยนะคะ จะทำให้เรานั้นอยู่เหนือเหล่ามารได้ด้วย เพราะเวลาที่เราคิดดีเป็นเราจะมองเห็นของดีในเหตุการณ์ที่มันแย่ๆ เราจะมองเห็นของดีแม้กระทั่งมารกำลังทำไม่ดีกับเรานะคะ อย่างเช่นอะไรได้บ้าง ที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือนะคะ คนหูแว่ว คนหูแว่วนะมีเยอะมากๆเลยนะที่ปฏิบัติแล้วก็เกิดการ คือพื้นฐานของหูทิพย์แล้วเขาไม่รู้ตัว แล้วเขาก็จะรำคาญเขาจะหงุดหงิดเขาจะไม่พอใจในสิ่งนี้มนุษย์เราเนี่ยมีของดีกันทุกคนและมีของดีกันไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แต่กลับมองไม่เห็นถ้าหากคุณเป็นคนที่คิดไม่ดี ผมว่าผมเป็นบ้าแน่เลย แน่นอนนี่คือความคิดไม่ดี คนที่หูแว่วนะคะ ก็คือคุณกำลังได้ยินคลื่นเสียงคลื่นความคิดของคนนะของคนด้วยกันนะแต่บางคนเนี่ยไปทำสมาธิแล้วมันเปิดแบบได้ยินคลื่นเสียงคลื่นคลื่นเสียงที่เป็น อีกมิติหนึ่งซึ่งก็ขึ้นอยู่กับระดับจิตใจของคน ถ้าคนคนนั้นอยู่ในสภาพที่จิตตกก็อาจจะได้ยินเสียงผีเสียงวิญญาณต่ำๆแต่ว่าถ้าสูงขึ้นก็อาจจะได้ยินเสียงดีๆเสียงเหล่านางฟ้าสิ่งดีๆต่างๆจิตวิญญาณชั้นสูงขึ้นไปนะคะจิตวิญญาณชั้นสูงนั้นเป็นสิ่งที่ดีส่วนใหญ่จะมาให้ความรู้ที่ดีคำแนะนำที่ดีให้ปัญญาที่ดีแต่ถ้าต่ำๆแย่ๆแล้วก็ไม่ดีแน่นอนแล้วบางคนเนี่ยได้ยิน ส่วนใหญ่ที่ที่เริ่มในขั้นพื้นฐานที่พอเจอจากคนที่มาปรึกษาหลายนับร้อยคนนะคะถือว่าเยอะมาก แล้วทีนี้แต่จริงๆในอินเทอร์เน็ตในพันทิปอะไรต่างๆก็มีคนเข้าไปหาทางออกกันเยอะแยะมากมายว่าอาการหูแว่วตรงนี้เราจะทำอย่างไรดีนะคะแท้จริงแล้วถ้าคุณมองเห็นนะคุณกำลังเป็นคนที่มีความสามารถทางโทรจิต และถ้าคุณคิดดีเป็นนะคุณจะเริ่มตั้งคำถามที่ถูกต้องให้กับชีวิตเป็นนะคะอย่างเช่น โทรจิตมีความสำคัญอย่างไรมีสามารถพัฒนาให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตได้อย่างไรเมื่อคุณศึกษาเพิ่มเติมคุณจะพบว่าสามารถจะนำพาซึ่งพลังสมาธิไปรักษาคนต่างพื้นที่ได้นะคะและมีความสามารถในหลายสิ่งหลายอย่างในการรักษาโรคในการ ดูแลสุขภาพหลายสิ่งหลายอย่างมากๆถ้าคุณค้นคว้าแล้วคือคุณแค่ฝึกคิดดีอย่างเดียวคุณจะเห็นหมดเลยว่า ปัญหาที่เรากำลังเจออยู่แท้จริงแล้วเนี่ยมันดีอย่างไรนะคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกตั้งแต่แรกๆเลยก็คือมาร เป็นเพียงแค่สิ่งที่ทำให้เรานั้นเก่งขึ้นมารเป็นเพียงแค่สิ่งที่ทำให้เรานั้น อยู่เหนือสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงแยกแยะสิ่งที่ดีกับไม่ดีได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมารแท้จริงแล้วเป็นตัวที่เข้ามาทดสอบเขายอมเสียเวลาที่มีค่าในการสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปทั้งหลายทั้งปวงให้เรานั้นเป็นคนที่ฉลาดมีสมาธิมีปัญญามากขึ้น ห้าก็คือการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น คลื่นความรู้สึกในตัวเราคลื่นหัวใจของเราคลื่นสมองของเรานั้นมันมีระดับที่สูงขึ้นมันมีระดับระดับที่ไกลขึ้นนะคะมันมีระดับที่ดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามัวแต่หงุดหงิด จนหน้าเครียดหน้าเศร้าเหมือนคนแก่เปาเคยนะที่แบบว่าไม่รู้วิธีเอาชนะเรามาจนเปาเครียดเหมือนคนแก่ชราวัยหกสิบเลยนะคะในช่วงแรกๆที่เจอมารที่แบบทั้งอุบาทตกต่ำศีลศีลขาดทุกข้อเปรตสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยทำให้เราเนี่ยแบบมีความพยายามที่ดึงเราเป็นเปรตเหมือนเขาอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ทุกทนทรมานมากและมีบางคนที่มาปรึกษาเราในวัยที่อ่อนกว่าเราแต่หน้าตานี่แก่ไปไกลมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยกระดับจิตใจของเรานั้นสำคัญมากนะคะทำให้ใบหน้ากลับมาผ่องใสและสวยวันสวยคืนชีวิตดีวันดีคืนที่สำคัญเมื่อเรายกระดับจิตใจที่สูงขึ้นนะคะเราจะไปเชื่อมติดเราจิตวิญญาณชั้นสูงนะคะอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้และปอจะบอกวันนี้คุณจะมีเทพเทวดามาปกป้องมากขึ้น การที่คุณเจอมารนะคะขวางทางในการฝึกปฏิบัติหรือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเหยื่อนะคะแต่คุณกำลังเจอบททดสอบที่จะทำให้คุณนั้นเก่งขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเลือกทางที่เก่งขึ้นไม่ใช่มัวแต่ไปยอมและทำให้ชีวิตนั้นแย่ลงหรือไปเป็นเครื่องมือเขาไปเป็นบริวารเขา ชีวิตเป็นของเราค่ะเราเลือกเองนะคะเราเชื่ออย่างไรเราได้อย่างนั้นหากเราเชื่อว่าเราจะต้องไปเป็นบริวารเขาแล้วชีวิตเราจะต้องไปเป็นไปดูตามเขาเราก็จะเป็นไปอย่างนั้นแต่ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเส้นทางที่เราเดินนั้นถูกต้องแล้วและฉันจะทำสิ่งนี้ฉันจะเป็นอย่างนี้และฉันจะพัฒนาภายในของฉันไปด้วยกันพร้อมๆกับการพัฒนาตัวเองพร้อมๆกับการทำให้ชีวิตมันอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านถ้าหากคุณมีความเชื่ออย่างนั้นคุณก็ทำได้เช่นกันค่ะเชื่ออย่างไรได้อย่างนั้นนั่นเองมาฝึกสมาธิฝึกสติฝึกปัญญาไปด้วยกัน